ประกาศจากภาพยนตร์ไอ t h แตงกิ้วเลิฟยูหลังจากที่มิวสิกวิดีโอเพลง ABC ชักกระตุกถูกปล่อยออกไปทําให้เกิดปรากฏการณ์ชักกระตุกแพร,ระบาดไปทั่วประเทศ hey! you know? แล้ววันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาแนะนําวิธีการชักกระตุกที่ถูกต้องให้ได้ฟังกันสวัสดีครับผมยิมนะครับหน้าเหมือนผัวคุณเหรอ วันนี้จะมาสอนท่าเต้นเพลงชักกระตุกครับชักกระตุกท่าที่หนึ่ง l ลดี้สาวเชื่อก็เหมือนดึงอะไรเข้าหาตัวดึงทุกอย่างมันอยู่ที่ใจนะครับผมคนไทยเต้นได้ทุกคนท่าที่สอง d i เอ็กแอน์ r เรดจิ้มไข่มดแดงอย่านิ้วจิ้มเข้าไปป้าเปิบเปิบพอเจอมดแดงติดมือเฮ้ยสะบัดเด้ปาป,ป,ปเฮ้ยสะบดัดเวย้ย ท่าที่สามดอลฟินเชคเทลโลมาสะบัดหางทำตัวพิวอะเรียกแบบเกิร์บเกิบอะเกิร์บไปท่าที่สี่ Love on c h ส stupid รักนาเด็กโง่แจกความรักก่อนเลยมือไปขาไปท่าที่ห้า Spin fire ปั่นไฟเหมือนพวกควงกระบองไฟอะแบบ ค่าที่ห s ส a ล p พ w d เดอร์ please face it ตบแป้งเถอะหน้ามันนี่เลยมีตลับแป้งควักมาป้าเปิดปุ๊บตบปุ๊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 บพอรอแล้วร่อแล้วอย่าอย่าปล่อยร่อแล้วเฮ้ยเกินดีว่าปุ๊บของดีขึ้นเลยแต่จริงๆแล้วถ้าเต้นอะไรก็ได้แหละครับยังปล่อยตัวไปกับเสียงเพลงความมันจะบังเกิดย่า What about you? I think so. What's the Or What's the girl? What's the matter? Check it out. What's the Or What's the girl? Yeah, oh yeah. ตนสกันขนาดนี้ปีใหม่ก็อย่าลืมเอาท่าชักกระตุกไปเต้นกันนะครับ